สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิปเร่งด่วนนะครับ หลังจากที่ผมทำธุระเสร็จ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็ได้มีน้องคนหนึ่ง ได้ไลน์มาหาผมในวันนี้นะครับสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ได้คุยกับผม ตอนที่ผมอยู่บ้านน่ะ น้องคนนี้เคยไลน์ไปหาผมว่าพี่ออฟผมมีเงินอยู่ในบัญชี สองหมื่นห้าพัน ไว้เอาไปจ่าย ประกันรถนะครับ ผมก็บอกว่าอย่าเก็บไว้ในตัวนะ หมดแน่นอน ให้แฟนเราเก็บไว้ แล้วผมก็ถามน้องไปว่าการเลิกพนันของพวกเราทุกคนน่ะมันอยู่ที่อะไร น้องบอกว่ามันอยู่ที่ใจของเรา ผมบอกว่ามันยังไม่ถูกต้องเสมอ เห็นไหมที่ผมปล่อยช็อตไปอ่ะ องค์ประกอบสามอย่างอ่ะ ที่ทำให้เรากลับไปเล่นพนันมันคืออะไรเงินในบัญชีของเราที่มีมากกว่าศูนย์ หรืออยู่ในตัวของเรา มีมากกว่าหนึ่งร้อยบาท ใจของเราด้วยแล้วก็บวกการกระทำ ไอ้ข้อสามเนี่ยมันจะเป็นข้อ ที่สามารถห้ามสองอย่างนี้ได้ ผมสอนน้อง ผมเน้นผมจี้นะครับ แล้วผมก็สอนน้องอีกหลายๆอย่าง น้องก็เข้าใจ แล้วก็ได้วางสายไป แต่การมารอบนี้ของน้องหมดครับ เห็นไหมครับทุกคน คนไหนถ้าเชื่อผมอะรอด คนไหนถ้าไม่เชื่อผมอะ จบ แล้วคุณต้องหมดอย่างแน่นอน เงิน สองหมื่นห้าพัน ของไอ้น้องคนนี้ เอาไปโยนทิ้ง กับสล็อตไฮโลไทย ผมบอกแล้วนะ ว่าสล็อตไฮโลไทยมันมียี่สิบสองวิ ในครั้งก่อนเราใช้เวลาอาจจะไม่ถึงห้านาทีเลยได้เงิน สี่ห้าร้อย หรือบางคนได้มากกว่านั้น แต่น้องคนนี้คิดว่าจะเล่นแค่ สองพัน บาท เพื่อต่อยอดเงิน สองหมื่นห้าพัน วันนี้ โดนเกลี้ยงเลยนะครับเหลือเงินอยู่ ยี่สิบเก้า บาท แฟนไม่รู้ด้วย แล้วจะทำยังไงอ่ะ มันหมดไปแล้ว คุยกับผมก็ร้องไห้เสียใจ เห็นไหมครับทุกคนผมพยายามเน้นเตือนจี้ ฟังแล้วเราต้องได้อะไร เราอย่าอวดดี เราอย่าทำเป็นเก่ง กับพนันออนไลน์ ที่มันกินเราแบบออนไลน์ เห็นเพื่อนเล่นก็ปล่อยมันไป แล้ววันที่เราหมดมามันช่วยเหลืออะไรเราได้บ้าง คิดดูดีๆนะครับ คลิป ผมพยายามออกทีที ใครที่เข้ามาปุ๊บผมพูดผมปล่อยออกเลยบางทีผมไม่ได้ อ่านไม่ได้ดูเลยนะ ผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนเหงา เงินออกหรือยังออกแล้ว แล้วเราเอาเงินไปทำอะไร นอกเหนือจากความคิดสามอย่างหรือองค์ประกอบสามอย่างหรือเปล่า ถ้าคุณคิดนอกเหนือจากที่ผมพูดนั่นคือคุณไม่เล่นพนัน แต่ถ้ายังอยู่ข้อใดข้อหนึ่งหรือสองข้อมีโอกาสนะครับ ย้ำเตือนเสมอว่าโบนัสใกล้จะออกแล้ว พยายามทำตัวให้มีค่า พยายามเป็นคนใหม่ ติดปัญหาอยู่อย่างเดียวเองคือต้องเลิก แต่ก็ยังอยากได้อะไรไม่รู้ร้อยสองร้อย เห็นไหมเวลาหมดมาเนี่ยอยากแชร์ความรู้สึกอยากระบายความรู้สึกของตัวเองให้ผมฟัง แล้วทำไมผมเตือนทุกคนถึงไม่ทำตาม ผู้ชายคนนี้เคยเข้าใจมาโดยตลอดว่าการพนัน มันเลิกได้ด้วยใจ สิบหก สิบเจ็ดล้าน หมดไปกับใจของตัวเอง บางคนรู้คำตอบแล้วเออจริงว่ะ ผมเคยเป็นพี่ออฟหนูเคยเป็นพี่ออฟ ใจหนูบอกว่าไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้วแต่ทำไมคุณถึงไปเล่น แล้วบางคนเลิกพนันได้ รู้ไหมมันเกิดจากอะไรของเขามันเกิดจากการกระทำครับเขาทำงานเขาใช้หนี้ แล้วก็พาลูกเมียไปเที่ยว แล้วก็กินข้าว นอนหลับทำกิจกรรม ดูหนังดูอะไร เห็นไหมครับ ถ้าคุณโลภทำตามใจตัวเองยังไงคุณก็หมด ไม่งั้นผมจะหาคนมาจัดการเรื่องเงินให้คุณเหรอเพราะว่าผมไม่ไว้ใจคุณ คุณคิดว่าคุณเลิกพนันได้ห้าปีเนี่ยคุณเก่งแล้ว คุณสามารถจัดการชีวิตของคุณได้คุณคิดผิดนะครับ หลักๆมันก็จะเริ่มจากน้อยก่อนนะครับ ยิ่งถ้าวันไหนคุณน่ะหัวร้อนถูกมันกินเนี่ย เข้าดูแอปธนาคารได้เลยครับครั้งแรกห้าร้อยครั้งที่สองพันหนึ่ง ครั้งที่สามอาจจะห้าพันหรือหมื่นหนึ่ง ผมถามหน่อยเหตุการณ์นี้เคยเกิดกับพวกเราทุกคนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเอาการกระทำเข้าช่วยแล้วเอาคนอื่นเข้าช่วยนะครับ แล้วผมก็ได้ถามน้องผู้ชายคนนี้ว่าเองแทงตาแล้วเท่าไหร่ ทำไมถึงได้หมดยันสองหมื่นห้า น้องก็บอกว่าเปิดละหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท โต๊ดสนั่นหวั่นไหวไปหมด ตอน ถูกเยอะก็ดีใจเหมือนจะกลับมาได้ตอนนั้นได้ประมาณ หมื่นหกพัน แล้ว แต่มันก็ยังขาดทุนอยู่ประมาณ เก้าพัน ไม่หยุดครับ ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆ เล่นไปเล่นมาเป็นยังไงอะ แทงสูง มันออกต่ำ แทงต่ำมันออกสูงหนักขึ้นไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็หมดนะครับ หมดแล้วก็เครียด แล้วผมก็ถามว่าแล้วเองจะเอาเงินจากที่ไหน ไปต่อประกัน แล้วไม่ให้แฟนรู้ ขอทราบวิธีหน่อย น้องก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคนในบริษัทเนี่ย เขาไม่อยากให้ผมยืมเงินแล้ว บางคนน่ะโทรไปหาก็ไม่รับ ไอ้เงินที่น้องเสียเนี่ยมันเป็นเงินของแฟนนะครับ ยุ่งเลยทีเนี้ย ผมเองก็บอกกับน้องว่าต้องบอกความจริง อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด เพื่อเป็นการดัดนิสัยดัดพฤติกรรมของเรา เงิน สองหมื่นห้าพัน เนี่ยไม่มีใครให้เองยืมแน่นอน เต็มที่ก็ให้ยืมแค่ สามพัน ไป แล้วน้องก็บอกว่าโอ้โหพี่ออฟเหมือนรู้เลยเนาะ ผมโทรไปยืมเพื่อนสนิทน่ะ จากเมื่อก่อนเนี่ย เพื่อนน่ะเคยยืมผมได้เยอะ แต่รอบนี้มันไม่มีไอคนนี้มันก็เล่นเหมือนกัน แต่มันมีให้แค่ สองพัน ถึง สามพัน นะครับ ผมก็พูดกับน้องว่า ผีเห็นผี คนเห็นคนเนี่ยความหมายมันจะต่างกัน คนเล่นพนันด้วยกันเนี่ยเวลาไปยืมเงินกันเนี่ย เขาก็ต้องรู้แล้วว่าไอ้คนเนี้ยมันต้องกำลังเสียมาแน่นอน แล้วก็ต้องมายืมเรา แล้วเรารู้ไหมว่าการที่ยืมเงินไปตามพนันเนี่ยมันได้กลับมาคืนไหม ยาก จริงไหมเพราะเราก็เคยเป็นไง เขาเรียกว่าผีเห็นผี แต่คนเห็นคนก็คือ เรากำลังประสบปัญหา ไม่มีเงินกินข้าวก็คือเอาเงินไปให้พ่อกับแม่ พ่อกับแม่อาจจะไปซื้อปุ๋ยไปเกี่ยวข้าว คือมันอ้างที่มาได้แล้วเราเป็นคนทำงาน เราไปยืมกัลยาณมิตรของเราเขาก็ทำงานเหมือนกัน มีเท่าไหร่เขาก็ให้เพราะเราซื่อสัตย์เราไม่โกง นี่เขาเรียกว่าคนเห็นคน นี่ไงครับ คุณภาพชีวิต กับการกระทำ มันก็จะมาปรากฏเห็นได้ทั้งสองฝ่าย ผมเองก็เคยเป็นครับ อย่าว่าแต่น้องเลย เมื่อก่อนผมจะเอาเงินใครก็ได้เขาให้หมด แต่พอพักหลังเขารู้ว่าผม ติดบ่อน เข้าบ่อนบ่อย วงเล็บเสียพนันนะครับ ไม่มีใครให้หรอกแม้แต่พันเดียวเขายังไม่ให้เลย จากปกติแสนหนึ่งไม่มีปัญหานะครับ นั่นแหละทุกคน เวลาผมสอนทุกคนเวลาผมเตือนทุกคนเนี่ยพยายามฟังนะครับ ผมลองมาหลายวิธีแล้ว เอานิดเอาหน่อยอะตัวดีเลย แม้แต่เงินห้าร้อยอยู่กับตัวเนี่ย คุณคิดว่าจะเหลือเหรอถ้าใจมันอยากเล่น ไม่เหลือหรอก แม้กระทั่งว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเงินกินข้าวนะ แต่ก็ต้องเอาไปสนับสนุนเว็บพนันก่อนอดไม่เป็นไร ยอมให้พนันได้กิน ตัวเองจะไม่มีกินโดนเขาตราหน้าว่าเลว ก็ยอมได้ เพื่อให้น้องพนันมันรวยขึ้น ผมเองกลัวบ่อนเจ๊ง กลัวบ่อนปิด ก็เลยได้เอาเงินไปให้เขาสนับสนุนเขาไปเรื่อยๆจนตัวเองไม่เหลืออะไรนะครับแล้วก็หมดตัวในที่สุด นี่แหละครับทุกคน คนไหนที่เคยได้คุยกับผมผมจะถามเสมอว่าเหตุผลที่เรากลับไปเล่นคืออะไร เราต้องการอะไรจากมัน เราถึงทางตันหรือยัง แล้วเราคิดว่า เราจะสามารถเลิกพนันได้ด้วยใจของเราหรือเปล่านี่คือผมจะถามบ่อยมาก ทุกคนก็บอกว่า หนูต้องเลิกด้วยใจแล้ว แล้วทำไมถึงกลับมาใหม่ รวมถึงไอ้น้องคนนี้ด้วย เพราะเรามั่นใจไงครับ ว่าตัวเองเอาอยู่เอาได้ นั่นคือคุณเพิ่งเลิกได้แค่ประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือนเอง แล้วเงินในบัญชีก็มีมากกว่าศูนย์ อะไรเห็นนะตาเราเห็น เสียงเราได้ยิน เมื่อองค์ประกอบได้ องศาได้ พร้อมยิง ไปแน่นอนครับ แต่ถ้าหาคนมาจัดการพฤติกรรมล่ะรอด ยังไงก็รอดแน่นอน ลองเล่นดิ โอนเงินปุ๊บแฟนโทรมาปั๊บ โอนเงินไปให้ใคร เขาคนนั้นคือใคร ส่งหลักฐานให้ดู ชื่ออะไรมันอยู่ไหน เป็นคนในโรงงานหรือเปล่า เราตอบได้ไหม ถ้าคุณตอบได้ จบ ถ้าคุณตอบไม่ได้ โดน ผูกบัญชีร่วมดีไหมดี ผมเองก็เคยสอนน้องนี้ให้ทำตามผมด้วย น้องก็ตอบกลับมาว่า เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างผมจะไปทำตามที่พี่บอก แล้วแฟนของน้องเขาก็ร่วมมือด้วย ยังไม่ทันได้ไปเลย คลิปก็ฟังทุกวัน ยังหวนกลับไปเล่นแล้วก็หมดตัว ผมพูดย้ำเตือนเสมอว่ามันอยู่ที่ว่าใครแต่ละคน หรือใครบางคนจะลงมือทำก่อนใครเท่านั้นเอง อย่าเชื่อใจตัวเอง ห้ามเชื่อใจตัวเองเด็ดขาด ต้องเอาการกระทำเข้าแลกเวลาเกิดอาการอยากเล่นต้องไปที่อื่น ล็อกมือตัวเองไว้ ไม่ให้โอน ถ้ามันห้ามไม่อยู่จริงเอาเงินของเราไปฝากไว้กับแฟนเราไปฝากไว้กับใครก็ได้ ให้เขาจัดการให้รอด แต่ถ้ายังอวดดีอวดเก่งอยู่ อาจจะได้มาแสดงความคิดเห็นในช่องของผม ผมหวนอีกแล้วครับพี่อ๊อฟหนูหวนอีกแล้วค่ะพี่อ๊อฟ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับนี่คือคลิปด่วนเลย ผมคุยเสร็จผมแชร์แล้วก็ลงให้ทุกคนได้เตือนสติทุกคนนะครับ สู้นะครับทุกคน อีกไม่นานเกินรอใกล้จะปีใหม่แล้วเราต้องกลับบ้าน แล้วก็ต้องมีเงิน พอแล้วสนุกมามากแล้ว การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น มีแต่จนลงแย่ลงถึงคุณจะได้แต่ก็ได้ไม่นาน เส้นทางสายนี้ไม่สามารถ หรือไม่มีใครยืนได้นานเลย สุดท้ายก็ต้องตกลงมา อาจจะขาหัก บางคนไม่สามารถที่จะรักษาแผลนี้ได้เลย แต่วันนี้ผมมียาให้คุณแล้ว มีวิธีทำให้คุณหายขาหักนะครับ แล้วกลับมาเดินปกติได้เหมือนคนทั่วไป พยายามรับเอานะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมสู้ๆนะครับ โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ